กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวหนึ่งในปืน เอ อาร์ ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้ผมกับปืน swordfish ก็มาดูก่อนว่าจะปืน เอ อาร์ สาย burst ตัวนี้เนี่ยใน patch ล่าสุดณตอนนี้จะสามารถใช้งานได้ดีมากแค่ไหนและการปรับแต่งของมันเนี่ยควรปรับแต่งแบบไหนถึงจะดีที่สุดก็มาดูกันเลย โดยสำหรับวิธีการปลดล็อกเจ้าปืน swordfish นี้ผมจะปลดล็อกให้ใน Battle Pass ซีซั่นที่เก้าเลเวลยี่สิบเอ็ดครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บ Battle Pass ถึงเลเวลยี่สิบเอ็ดปุ๊บ ตัวปืนเนี่ยก็จะปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติในทันทีในระดับ common โดยสำหรับปืน swordfish นี้ผมก็จะเป็นปืนตระกูล เอ อาร์ สาย burst ตัวใหม่ล่าสุดก็จะมี stat damage ยี่สิบสี่ อัตราการลั่นกระสุน เจ็ดสิบเอ็ด แม่นยำ สี่สิบหก ความคล่องตัว หกสิบห้า ระยะยิง สี่สิบหก การควบคุม สามสิบสาม โดยถ้าเกิดว่าจะเทียบกับตัวปืนในเวอร์ชันเก่าผมก็คือเป็นเวอร์ชันของ เอ็ม สิบหก อัปเกรดขึ้นมาก็แน่นอนในเรื่องของ stat เนี่ยอาจจะดูด้อยกว่านะ มากกว่าในเรื่องของความเร็วของตัวกระสุนนะผม แต่ถ้าเกิดว่าจากได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ย ในเรื่องของ gameplay การใช้งานเนี่ยตัว swordfish เนี่ยถือว่าใช้งานได้ง่ายกว่าตัว เอ็ม สิบหก มากๆเลยครับผม โดยสำหรับความแตกต่างหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว เอ็ม สิบหก เนี่ยมันจะ burst กระสุนกดทีหนึ่งสามลูกครับผม แต่ตัว swordfish เนี่ย burst ทีหนึ่งกระสุนออกสี่ลูก และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปรับแต่งเป็น magazine พิเศษนะผมอีกตัวนึงเนี่ยก็จะ burst กระสุนทีละห้าลูกด้วยการต่อการกดหนึ่งครั้งนะ สำหรับวิธีกระสุนของตัวปืนก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นปืนสาย burst ที่กดยิงค้างเนี่ยสังเกตว่าตัวปืนเนี่ยมันมีความแม่นยำมากๆเลยผมโดยเฉพาะในการยิงระยะใกล้ระยะกลางและกึ่งๆในระยะไกลก็ต้องเรียกว่าเป็นปืนสาย burst ที่สามารถยิงได้ทุกระยะในการเล่น gameplay เลยผมที่เหลือเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่บิวการปรับแต่งของผู้เล่นเลยว่าจะเน้นในเรื่องของการเล่นในสไตล์ไหนมากกว่านะ ในส่วน damage ของตัวปืนถ้าเกิดว่ายิงบริเวณอก damage กระสุนหนึ่งนัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด หน่วยก็ confirm ว่าหนึ่งเซตตายแน่นอน ยิงโดนแขนก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด หน่วยผมหนึ่งเซตตายแน่นอน ยิงบริเวณที่เป็นบริเวณที่เป็นเอวก็ damage ยี่สิบหก ก็สามารถฆ่าได้เหมือนกันนะผม แต่ถ้าเกิดว่ายิงบริเวณที่ต่ำกว่านั้น อย่างเช่นบริเวณที่เป็นเท้า damage จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการยิงพื้นฐานเนี่ยควรจะยิงบริเวณที่เป็นเอวขึ้นมาถึงจะ confirm ว่าฆ่าศัตรูได้ในการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางนะ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ magazine burst ห้าเข้าไปผม damage ของตัวปืนเนี่ยก็จะลดลงนะ แต่ว่าจะเพิ่มระยะการทำ damage แล้วก็การควบคุมตัวปืนในการยิงระยะไกลที่ดีขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงของตัว damage นะผมก็แน่นอนว่ายิงอกเนี่ยก็จะลดลงมา ยี่สิบสี่ แต่ว่าเรายิง burst ห้า ลูกนะก็ confirm ว่าตายแน่นอนผม จากยิงขาตอนแรกไม่ตายในหนึ่งเซตตอนนี้เนี่ยก็ใส่มาทำให้เราเนี่ยสามารถยิงตายด้วยกระสุน ยี่สิบห้า ลูกได้พอดี หนึ่งร้อย หน่วยเลยนะก็เรียกได้ว่าปลิดชีพตายได้ทุกระยะเลยผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใส่ burst ห้านะ ในส่วนของแนวทางการปรับแต่งของตัวปืนนะผมหลักๆเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองสายเป็นสายที่ burst สี่ลูกกับ burst ห้าลูกครับผมอันนี้เนี่ยแนวทางการเล่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยตามนี้เลย มาเล่นกับสายแรกเลยผมกับสาย basic สาย เอ ที เค เน้นยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเป็นหลัก ก็จะใส่ในส่วนของปากกระบอกปืน mono เก็บเสียงเพิ่มระยะ damage ทำให้เราเนี่ยยิงไกลได้ดีขึ้นเล็กน้อย พันท้ายเนี่ยก็ใส่เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี ผมเร่งในเรื่องของอัตราความเร็วในการเล็งให้เร็วขึ้น เลเซอร์ก็ตัว โอ ดับเบิลยู ซี เช่นกันนะผม magazine เพิ่มความจุมาอีก แปด เป็น Mag Size A แล้วก็สุดท้ายผมเตียวกิบที่ลดในเรื่องของแรงดีดแนวตั้ง อันนี้เนี่ยก็เพียงพอต่อการยิงในระยะกลางที่ดีเยี่ยมเลยในการ burst หนึ่งเซต ในการใช้งานของสายนี้ผมแน่นอนว่าตัวปืนเนี่ยมันมีความสามารถในการ burst ระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางดีอยู่แล้วผมบวกกับปืน burst เนี่ยไม่ต้องอาศัยความแม่นยำเยอะเน้นในเรื่องของการคุมปืนที่เป็นแรงถีบแนวตั้งกับแนวนอนเป็นหลักก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถคุมปืนได้อย่างแม่นขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การเคลื่อนไหวของเราเนี่ยก็เน้นในเรื่องของค่าความคล่องตัวเป็นหลักจะค่อนข้างดีที่สุดสำหรับสายนี้ โดยสำหรับจุดเด่นหลักๆของสายนี้เนี่ยก็แน่นอนด้วยปืนที่มันมีความสามารถในการ burst ยิงศัตรูล้มไปนอนได้ภายในการกดเพียงแค่หนึ่งคลิกเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล็งบริเวณที่เป็นอกหรือว่าจุดตายตามแขนต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่มี เอ ที เค ในการ kill เนี่ยสูงใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เทียบกับปืนตระกูลสาย เอ อาร์ ด้วยกันนะผมแต่ ตัวปืนเนี่ยก็อย่างที่ย้ำว่าใน meta ในช่วงนี้เนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ เก้า มันค่อนข้างที่จะครอง meta อยู่ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจอระยะประชิดเนี่ยเจอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้า โดดสวนมาเนี่ยก็ยิงไม่ทันนั่นเองนะก็อาจจะแพ้ได้นะเพราะฉะนั้นปืนนี้ก็แนะนำว่าอย่าเน้นยิงระยะใกล้มากจนเกินไปดีกว่าเน้นในเรื่องของการเว้นระยะห่างเล็กน้อยผมก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นปืนนี้ได้ง่ายขึ้นใน meta ในช่วงนี้ แล้วก็ถัดมากับสายที่สองเป็นสายที่ค่อนข้างแนะนำใน meta ในช่วงนี้ผมเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเจอกับปืนสาย เอ็ม จี วิ่งกระโดดกระแทกหน้าแล้วผมก็จะเป็นสายที่เป็นสายแคมป์เน้นการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเป็นหลัก ในส่วนองค์ประกอบก็ปากกระบอกปืนแนะนำเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี ลดแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนลำกล้องปืนเป็นตัวเพิ่มระยะ โอ ดับเบิลยู ซี แรง เลเซอร์ก็เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี เช่นกัน magazine อ่ะนี้เป็นตัวพิเศษเลยผมเราจะใส่เป็นตัว burst ห้านะก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มระยะการยิงเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งลงอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทำให้การยิงระยะไกลเนี่ยเรียกได้ว่าแม่นสุดๆไปเลยเมื่อใส่ magazine ตัวนี้ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายกระโตกิบกับผมก็ลดแรงดีดแนวตั้งเข้าอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับการใช้งานของสายนี้ผมก็แน่นอนว่าจะเป็นสายที่เราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการแคมป์ยิงครับผมก็หาจุดซุ่มดีๆหาจุดแอบดีๆแล้วก็ดักยิงศัตรูที่วิ่งผ่านตามเส้นทางมาเรื่อยๆผมก็เป็นสายเฝ้าแคมป์เฝ้าจุดโดยตามปกติเนี่ยสำหรับปืนสาย burst ผมถ้าเกิดว่าไปยิงระยะไกลเนี่ยบอกเลยว่ามันจะห่วยแตกมากๆนะแต่สำหรับเจ้าปืน swordfish เนี่ยยิงระยะไกลเนี่ยถ้าเกิดว่าบิวดีๆผมโอ้โหบอกเลยว่าแม่นจัดๆปืนนิ่งจัดๆและที่สำคัญเป้า scope ที่มันให้มากับตัวปืนเนี่ยเป็นเป้าเริ่มต้นเนี่ย มันเป็นเป้าที่เหมือนกับใส่ scope มาให้เรียบร้อยแล้วผมเหมาะสำหรับการยิงระยะไกลอีกต่างหากนะ เรียกได้ว่าตัวปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะพูดในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกแบบให้เน้นยิงไกลดีเลยแหละก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ไม่ต้องปรับแต่งอะไรเยอะผมเน้นลดแรงดีดแนวตั้งหน่อยแล้วก็คุมปืนแม่นๆนิดนึงเนี่ยเพียงแค่นี้เนี่ยก็เล่นเป็นสาย sniper ได้แบบชิวๆเลยนะโดยต้องบอกว่าสายนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าสายยิงระยะใกล้ระยะกลางครับเพราะว่าด้วย meta เนี่ยอย่างที่พี่ดิงกล่าวไปข้างต้นว่ามันเป็น meta ที่เน้นการยิงระยะใกล้นะ เอส เอ็ม จี ค่อนข้างเยอะผม เราจะเอาตัวละครของเราหรือปืน เอ อาร์ เนี่ยไปเสี่ยงวัดกับ เอส เอ็ม จี เนี่ยมันก็ไม่ได้นะผมมันยิงไม่ทันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับมาเป็นสายระยะไกลไปเลยเพียวๆน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในการเล่นสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะลองเล่นปืนกระบอกนี้ สรุปสำหรับการใช้งานของเจ้าปืนใหม่กระบอกนี้ผมก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืน เอ อาร์ สาย burst ที่สามารถพลิกกลับมาเล่นได้ใน meta ในช่วงนี้ผมถึงแม้ว่าระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยถึงแม้ว่าจะ burst เร็วและก็แรงขนาดไหนแต่ก็ยังยิงไม่ทัน เอส เอ็ม จี ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเน้นยิงระยะกลางและก็ระยะไกลค่อนข้างที่จะดูดีกว่า ในส่วนของศักยภาพตัวปืนเนี่ยก็ถือว่าดีครับผมใช้งานได้โอเคใช้งานได้ง่ายไม่ได้ลำบากมากแต่อย่าลืมที่รู้ว่ามันเป็นปืนสาย burst นะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยแตะปืนสาย burst มาก่อนเนี่ยเล่นปืน auto มาเนี่ยแล้วเปลี่ยนมาเป็นสาย burst เนี่ยสิ่งแรกที่ทุกคนจะเจอเหมือนกันก็คือยิงวืดครับผมเพราะว่าปืนมันจะบิวเป็นเซตนะเวลายิงทุกๆเซตเนี่ยมันจะมีจังหวะที่จะเว้นช่วงระยะเวลาห่างอยู่นิดนึงครับผมถ้าเกิดว่าเจอคนที่พลิ้วๆกระโดดหลบเก่งๆเนี่ย บอกเลยว่ายิงวืดรัวๆแน่นอนผมก็ต้องใช้อาศัยในเรื่องของทักษะในการเล็งแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นให้คุ้นชินกับจังหวะการยิงของตัวปืนเล็กน้อยถ้าเกิดว่าคล่องเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยตอบโจทย์ในการใช้งานแน่นอนโดยตัวปืนเนี่ยนอกจากในโหมดของ เอ็ม พี ที่ใช้งานได้ดีในการ burst เป็นเซตฆ่าศัตรูแล้วเนี่ยในความสามารถของการ burst เป็นเซตเนี่ย damage ที่อยู่ใน บี อาร์ เนี่ยก็เรียกว่าแรงจัดๆอีกเช่นกันนะผมโอ้โหนึกสภาพพี่ลิงไปเห็นคนเล่น บี อาร์ ปรับปืนนี้เป็นสาย snipe แล้วนะยิงต่อแบบโคตรเจ็บอะต่อตึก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 เกาะแตกเกาะแตกแบบเร็วมากเลยนะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ดีมากๆเลยในการยิงไกลๆในโหมดของ Battle Royale ครับผมอาจจะเป็นรองอยู่เพียงแค่ตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด กับปืน เอ็ม สิบสาม แค่นั้นเองครับผมเรียกได้ว่าแรงมากแล้วก็ damage ค่อนข้างเสถียร และก็คร่าวประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืนใหม่ Swordfish สำหรับเพื่อนๆที่ได้ลองเล่นปืนกระบอกนี้แล้วมีความรู้สึกไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะและเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่เนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
Sniper down.
ปิ๊บปิ๊บ
Reloading! Target in sight! Sniper! Contact with enemy! Get down! Sniper! Sniper! Sniper down. Target in sight! Enemy down! Sniper down! Get down! Sniper! Contact with enemy! Target in sight! Target down!
Target down. Enemy contact! Need backup! Enemy contact. Tango down!